วันนี้พามาชมแนวทางการแต่ง Mu-X Elegant อีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้แต่งแค่ 2 อย่างแต่หล่อลงตัวแน่นอน เดี๋ยวพามาชมกันค่ะ ว่าคันนี้จะหล่อแค่ไหนไปชมกัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีมี่ isuzu Metro สาขาชัยพฤกษ์ปากเกร็ดค่ะสำหรับวันนี้นะคะบีมจะมาแนะนำแนวทางการตกแต่ง Mu-X Elegant ต้องบอกว่าสีนี้เป็นสียอดฮิตนะคะ ในส่วนของสีเทาไอเกอร์นั่นเองค่ะ สีนี้นะคะได้รับความนิยมมากจริงๆค่ะ ไม่แพ้ตัวสีขาวมุกเลยและที่สำคัญนะคะ สีนี้ไม่มีการเรียกเก็บค่าสีเพิ่มเติมนะคะ ราคารถเนี่ยยังคงอยู่ที่ 1,429,000 ค่ะ แต่ถ้าท่านไหนชอบสีขาวมุกนะคะ จะอยู่ที่ 1,441,000 นั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ต้องบอกว่าแต่งแค่ 2 อย่างแต่หล่อลงตัวแบบนี้เลยสำหรับพี่ๆบางท่านที่ชอบในส่วนของตัวรองท็อปเนาะแต่งเนี่ยอุปกรณ์นิดหน่อยหล่อเลยแบบคันนี้นะคะ เพราะว่าคันนี้ติดตั้งแค่ตัวล้อแม็กแล้วก็ตัวคิ้วล้อ มีตกแต่งดีไซน์แบบไหนเดี๋ยวพามาดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเตรียมพร้อมส่งมอบครอบครัวน้องดุกเนาะเป็น FC จากจังหวัดชัยนาทนั่นเองค่ะ แล้วก็คันนี้นะน้อง request มาเลยนะคะ ว่าอยากจะแต่งออปชั่นแค่นี้ได้ไหมได้เหมือนกันแน่นอนค่ะสำหรับสเต็ปคันนี้นะคะบีมต้องบอกว่าบีมอยากรีวิวให้กับพี่ๆดูค่ะ เพราะว่าตัว Elegant เนี่ยเขาจะไม่เหมือนตัวรุ่น Active เพราะว่าตัวนี้มีออปชั่นค่อนข้างที่จะครบแล้วทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟตัดหมอกเซ็นเซอร์หน้า 4 จุด หลัง 4 จุด กระจกพับไฟฟ้าราวหลังคานะคะ ตัวเบาะหนังที่มีในส่วนของเบาะไฟฟ้าแล้วสำหรับผู้ขับขี่ค่ะ รวมทั้งฝาท้ายไฟฟ้าและก็สามารถใช้ smart tailgate ได้ด้วยนะคะสำหรับออปชันนี้ที่บีมแนะนำเพราะว่าตัวรองท็อปนี้นะพี่นะ พวกตัวระบบความปลอดภัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Cruise Control หรือว่าแม้กระทั่งตัวถุงลมนิรภัยเนี่ยก็ 6 ใบเท่ากับตัวท็อปนั่นเองค่ะ จะไม่เหมือนกับตัวรุ่นเริ่มต้นทั้งหมดเลย แต่ถ้าท่านไหนรู้สึกว่าตัวนี้ค่างวดเนี่ยมันอาจจะสูงไปเนาะเวลาที่เราผ่อนมาแล้วเนี่ยอยากจะได้ตัว Active แล้วแต่งสไตล์แบบ Elegant ได้ไหมได้เหมือนกันค่ะบีมรีวิวหลายคลิปให้กับพี่ๆมากๆนะคะ ในส่วนของตัวออปชันแต่ละจุดเนาะแต่ที่บีมเชียร์ตรงนี้เพราะว่าเขามีมาค่อนข้างที่จะครบแล้วทั้งหมดนะคะ ขาดแค่บางออปชันเท่านั้นที่ตัวท็อปมีเนาะในส่วนของตัวคันนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยเลือกติดตั้งในส่วนอุปกรณ์เพิ่มเติม 2 อย่างเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวบีมขอเริ่มที่ตัวคิ้วล้อกันก่อนเลยเนาะในส่วนของตัวคิ้วล้อเนี่ยตรงนี้จะเป็นคิ้วล้อดีไซน์ที่เหมือนตัวรุ่น RS นั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะไม่ใช่งานเบิกศูนย์นะพี่นะ เป็นงานจากตัวชุดแต่งนั่นเอง ตรงนี้น้องเนี่ยก็แจ้งมาเลยว่าพี่ผมอยากได้แบบนี้นะคะ เราก็จัดการให้ติดแค่นี้ได้ไหมได้เหมือนกันค่ะ ในส่วนของตัวชิ้นงานเนี่ยเขาจะมียางรองกันกระแทกให้กับลูกค้านะคะ ไม่ต้องกังวลว่าจะกินในส่วนของตัวชุดสีของตัวรถเลย ตรงนี้ดูแลให้ ทั้งหมดเช่นกันค่ะ แล้วก็สเต็ปคันนี้ไม่หมดแค่นั้นแน่นอน เพราะว่าคันนี้มีการจัดทรงในส่วนของตัวล้อแม็ก TE 37คันนี้จะเป็นงานโปรแม็กนะคะ สีดำเงาหยอดขาวนั่นเองค่ะ ของตัวคันนี้พี่ดูกันชัดๆนะคะ งานโปรแม็กเนี่ยเขาจะไม่ใช่ตัวสติกเกอร์นะไม่ตรงนี้จะเป็นงานเลเซอร์ไปเลย แล้วก็ดุมล้อต่างๆเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะไม่มีนะคะ เป็นเว้าแบบนี้ แต่ถ้าท่านไหนเนี่ยอยากจะติดตั้งในส่วนของดุมล้อเลเนี่ยเราก็มีนะคะ แล้วแต่ความชอบได้เลย แต่ว่าของดุมล้อเขาเนี่ยจะมีแค่สีเดียวเนาะที่เป็นสีดำเท่านั้นนะคะ ในส่วนของตัวล้อเนี่ยต้องบอกว่าเป็น offset เนี่ยของคันนี้ offset 0เนาะขนาดแม็กเนี่ยกว้าง 9 นิ้วนะคะ ของแม็กอะงานโปรแม็กเนี่ยต้องบอกว่าคุณภาพแน่นอน เพราะว่าตรงเนี้ยราคาเขาเนี่ยจะเป็นราคาแรงกลางๆเนาะจะไม่เหมือนงาน NK NK ก็จะแพงกว่านิดนึงค่ะ แต่มาตรฐานการดูแลทุกอย่างนะคะ ตัวล้อแม็กเนี่ยเขามีมาตรฐานอยู่แล้วเนาะรัดด้วยยางโตโยกันนะคะ โตโยตรงนี้น้องเนี่ย request ว่าอยากจะได้ตัว ST3 นะคะ ต้องบอกว่าการรีดน้ำต่างๆของตัว ST3 เนี่ยคุณภาพดีเยี่ยมแน่นอนสำหรับพี่ๆบางท่านเนี่ยก็จะมีติดตั้งตัวนิตโตไป แต่ถ้าบีมเชียร์จริงๆเนี่ยจะแนะนำเป็นโตโยดีกว่านะคะ เพราะว่าการรับประกันต่างๆ การบริการหลังการขายเขาค่อนข้างที่จะดีเลยค่ะ ในส่วนของสเต็ปนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนเนี่ยอยากจะเปลี่ยนเป็นสีต่างๆเนี่ยก็สามารถเลือกได้นะคะ เพราะงานโปรแม็กเนี่ยมีสีให้เลือกหลากหลายสีเลย แล้วก็ตรงนี้เราติดตั้งที่ร้านฟ้าเจริญนะคะ เขามีบริการในส่วนของตัวสลับยางให้กับลูกค้าทั้งหมด เวลาที่เราออกรถไปแล้วเนี่ยก็สามารถไปตั้งศูนย์ถ่วงล้อที่ร้านได้ด้วยนะคะ เราดูแลให้ครบจัดเต็ม ต้องบอกเลยค่ะว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะ ที่หล่อลงตัวสำหรับสเต็ปนี้เลยค่ะ เพิ่มเติมในส่วนของด้านข้างของตัวรถนะคะ ในส่วนของตัวเบ้ามือมือจับเนี่ยตรงนี้เราก็ดูแลให้กับลูกค้าทั้งหมดนะคะ น้องเนี่ยเลือกเป็นสีดำเงานะพี่นะ ตรงนี้เราก็จัดการให้จริง ๆ ตัวเซตเนี้ยเรามีพร้อมบริการให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะ ว่าอยากจะได้เป็นดำเงาดำด้าน โครเมียม เคปล่าหรือแม้กระทั่งฟิล์มใสนะคะ เราก็มีพร้อมบริการให้กับลูกค้าอยากได้แบบไหน เราจัดการให้พร้อมอุปกรณ์ของแถมเนี่ยที่ต้องบอกว่าจัดเต็มให้กับลูกค้าแน่นอนไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลยสำหรับอุปกรณ์ที่มีมาให้ครบ เราจบในโปรพิเศษของเรานั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับ Mu-X Elegant ครั้งนี้หวังว่าจะโดนใจพี่ๆนะคะ กับแนวทางการแต่งแค่ 2 ออปชันก็หล่อลงตัวแบบคันนี้เลยค่ะสำหรับพี่ๆนะคะ ที่อยากจะตกแต่งเพิ่มเติมในส่วนอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะคะ เรามีพร้อมดูแลให้กับลูกค้าทั้งหมดนะคะ อย่างเช่นคันนี้น้องเนี่ยไม่ได้อยู่กรุงเทพเนาะน้องอยู่จังหวัดชัยนาทเนี่ยน้องก็สามารถซื้อออนไลน์บีมไม่เคยเจอตัวจริงน้องนะคะ ก็จะเจอกันในวันรับรถนั่นเองค่ะ ทุกกระบวนการในส่วนของการตกแต่งต่างๆ เรามีการถ่ายรูปส่งให้กับลูกค้าอัปเดตเป็นระยะนะคะ ไม่ว่าจะกระบวนการในการทำไฟแนนซ์หรือการตกแต่งรถเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ มั่นใจได้เลยค่ะว่าซื้อรถกับบีมนะคะ ปลอดภัย 100%แล้วก็การดูแลหลังการขาย ดีเลิศมาตลอด 4 ปีนั่นเองค่ะสำหรับพี่ๆนะคะที่สนใจรถ isuzu ทุกรุ่นนะคะ สามารถโทรหาบีมได้เลยที่เบอร์ 099-5656-293 นะคะ เบอร์นี้คือไลน์บีมเลย หรือ Facebook ของบีมนะคะ ชื่อว่าบีมมี่อีซูซุป้ายแดงเมโทรชัยพฤกษ์ค่ะ แล้วก็ช่องทางสุดท้ายนะคะ ในส่วนของ TikTok ชื่อว่าบีมมี่อีซูซุเมโทรนั่นเองค่ะ ฝากไปกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องบีมด้วยนะคะ แล้วรอติดตามกันนะคะ ว่าสเต็ปคันถัดไปจะหล่อลงตัวแค่ไหนที่ช่องบีมมี่ช่องเดียวเท่านั้นนะ บ๊ายบาย